สวัสดีครับอยู่กับช่องปลูกผักกับนายจ้านะครับ วันนี้จะพามา อัปเดตบ้าน ที่เพิ่งสร้างครับ น่าจะ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วล่ะ ตอนนี้ ฉาบใกล้จะ เสร็จอ้อมบ้านแล้วครับ จะพาไปดูข้างใน ที่เห็นนี่ก็จะเป็น ห้องรับแขกครับห้องโถง บ้าน สามห้องนอน สองห้องน้ำแล้วก็หนึ่งห้องรับแขกครับ นี่ห้องนอนที่หนึ่งครับ อยู่ชั้นล่างครับ หลังไม่ค่อยใหญ่ครับ ห้องน้ำชั้นล่าง เข้ามาก็จะเป็น ครัว <laughs> ครัวยังไม่มีหลังคาเลย ห้องใต้บันไดครับ เอ่อกว้างพอสมควร ครับเดี๋ยวพาไปดูชั้นสองครับ เดินเข้ามาก็จะเจอห้องนอนห้องที่สอง ครับ มองไป มีระเบียงห้องนอนห้องที่สองมีระเบียงครับ แล้วก็ ถัดมาก็จะเป็น เดี๋ยวจะพาไปดูห้องนอน ห้องที่สามนะครับ เอ่อก่อนจะถึงห้องนอน ห้องที่สาม ห้องนอนใหญ่ก็จะเป็น เอ่อห้องพระ ห้องพระเล็กๆครับ สามารถเอาหิ้งพระมาวางได้ครับ ซึ่งกั้นมาจากห้องนอนใหญ่อีก อีก ทีหนึ่งครับ เข้าไป ห้องนอนใหญ่ครับ อ่า ก็จะเป็น มี โซนที่ใช้สำหรับแต่งตัว ครับ เป็นกระจกใสแล้วก็หน้าต่างจะเป็น บานฟิกครับ โครงหลังคา จะเป็นโครงเหล็กทัดครับ โอเคครับเดี๋ยว ถ้าบ้าน เสร็จยังไงเดี๋ยวผมอัปเดตอีกทีครับสวัสดีครับ